รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกั๊ตคะ
ค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้เราสองคนจะทำอะไรกันดีคะ
แหมว่างๆแบบนี้นะ ไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่า
เราจะทานอะไรกันดีอ่ะ
อยากทานอะไรอ่ะ
อื
เอางี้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 
อะไร
แพนเค้กดีกว่า
แพนเค้กเฮ้ยมันเบาไปอ่ะเราขอที่แบบมันต้องหนักท้องกว่านี้แล้วค่อยไปต่อของหวานเป็นแพนเค้กก็ได้อ่ะ
<laughs> บอกไว้ด้วยเหรอคะ ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ เขาเป็นแพนเค้กแบบทั้งของคาวของหวานมีอยู่ร้านหนึ่ง
เหรอ
หนักท้องอิ่มแน่นอน
เฮ้ย ก๊อตไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะแบบปกติเราจะเห็นแบบแพนเค้กที่เป็นแบบของหวานที่ใส่เนยราดด้วยไซรัปหรือไม่ก็โปะด้วยไอศครีมแต่ของคาวไม่เคยกินเลย
<laughs> ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ อืม อ่ารับรองว่าต้องแปลกใจร้านนี้ มีแพนเค้กทั้งของคาวของหวานมากมายเขาว่าอร่อยด้วย
ฮะ โอ้ย เฮ้ยมันแปลกยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ นี่มันแพนเค้กจริงๆเหรอคะทำไมมันมาเป็นกระทะอย่างเงี้
Amazing ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
ย อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่า ดัทช์ เบบี้ แพนเค้กค่ะแปลกใจไหมเคยได้ยินไหม
อ๋อ อืม ไม่
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปถามประวัติกับคนนี้เลยผู้รู้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณอ้อสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ตามประวัติก็คือว่ามันคือเยอรมันแพนเค้ก
ค่ะ
คิดว่าเป็นคนเยอรมันเนี่ยที่อพยพไปอยู่อเมริกา แล้วเขาก็ทำแต่ทีนี้
อ๋อ
จริงๆเยอรมันมันเป็นคำว่า Deutsch ใช่ไหมคะ
ดอย
ค่ะ
แต่ว่าคงจะเรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาสุดท้ายก็เลยเป็น
อ๋อ ค่ะ
Dutch Baby Pancake ค่ะ
อ๋อหน้าตาไม่เหมือนกับที่เราเห็นทั่วไปเหมือนที่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เราทาน
ค่ะ
เป็นแผ่นๆกลมๆมีน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ผึ้งราดมีไซรัปราด
อ่าค่ะ
โปะกล้วยนี่เห็นไหมต้องรุ่นนี้ใช่ไหมแต่นี่มันหน้าตาแปลกมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่กรรมวิธีการทำอะค่ะ
อ
เพราะว่า Dutch Baby Pancake เนี่ยเป็นแพนเค้กที่ปกติแพนเค้กทั่วไป
๋ อ ค่ะ
ค่ะ
เราจะทำบนเตาใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยเราจะใช้วิธีการอบ
อบ
ค่ะ
ค่ะต้องอบ
อ๋อคือใส่กระทะอย่างนี้เล็กๆอืม
ใช่กระทะต้องมีความร้อนสูง
ค่ะ
แล้วก็อบที่อุณหภูมิสูงมากๆ
ค่ะ
อืม
แป้งก็จะฟูขึ้นมา แล้วก็กรอบด้านรอบๆ
ค่ะ
ค่ะ
ด้านล่างก็จะนิ่มเป็นแผ่นบางๆ
อัน
อืมเดี๋ยว
ค่ะ
นี้เนี่ยเขาจะมีทั้ง
เรา ขออนุญาตลุยไปด้วยเลยไหมจะได้แบบ
ได้อ่า
ค่ะ
นะ
ค่ะอ่ะ เราจะมีทั้งคาวและหวานเลยใช่ไหมคะแพน
อันนี้
ใช่ค่ะ
เค้กสำหรับตัวนี้นี่คือเป็นเมนูอะไรคะพี่
อันนี้เป็นยอดนิยมของร้านนะคะ
ค่ะ
smoked salmon กับวาซาบิครีมชีส
อ
อ๋อ
อันนี้สาวๆจะชอบมากเพราะว่ามันมีผักสลัด
า ค่ะ
อ
ที่ว่าราด
ค่ะ
ืม
น้ำสลัด balsamic เปรี้ยวๆนิด
ค่ะ
Balsamic เนี่ยจะออกเปรี้ยวๆหน่อยอืม
นึง แล้วก็เสิร์ฟกับ smoked salmon แต่ตัวข้างบนเนี่ยเพื่อว่าให้
ค่ะ
ค่ะ
ตัดให้มีความมันเพิ่มขึ้น
อ
ค่ะ
มีเผ็ดๆนิด
นี่
ืม
นึง
ใช่ไหมคะ
เราก็จะตีครีมชีสเองเป็นใส่วา
ค่ะ อ๋
อ๋อใส่วาซา
ซาบินิดนึง
อ
บิก็จะได้แบบมีรสชาติที่มัน
อืม
ค่ะแล้วก็
<tsk> จัดจ้านขึ้นมานิดหนึ่ง
เนาะ
ใช่แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วย
อืม ตัดเลี่ยนด้วยอ๋อ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณอ๊อฟ ไปเจอหรือว่าไปได้สูตรหรือว่าไปรู้จักเจ้า baby นี่มาได้ยังไงใน baby แพนเค้กเนี่ย
คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยเคยเห็นที่อเมริกานานแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาทำไซส์ใหญ่มากๆเลย
ค่ะ
อาจจะเป็นคนฝรั่งทานไซส์ใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าพอดี
ใหญ่กว่าของเรากี่เท่าคะเนี่ย
อุ๊ยใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
โอ้โฮเราไม่ไหวเนาะเออใหญ่ไปอืมค่ะค่ะ
ทีนี้พอดีว่ามีเพื่อนญี่ปุ่นแนะนำว่าที่ญี่ปุ่นเขาทำเล็กๆลองไปดูไหม
อ๋
ค่ะ
อ
พอไปดูเออก็ชอบ ก็เลยกลับมาแล้วก็
อืม
หาสูตรเอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คิดหน้าท็อปปิ้งอะไรเองขึ้นมา
คิดเองด้วยหาสูตร
อ๋อเอ๊ะ
ใช่
เองอีกต่างหาก
ซึ่ง
ค่ะ
โอ้โฮ
หน้าท็อปปิงของเรามันจะต่างจากของที่อื่นไหม
ที่ต่างประเทศไหม
อาถ้าเทียบ
ต่างค่ะ
อืม
กัน
ต่างต่างเพราะว่าเราเขามีไม่กี่หน้าแต่เรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีหน้าคาวเนี่ย
ค่ะ
เป็น10หน้าเลย
อื
ค่ะใช่เพราะว่าเราก็ค่อยๆคิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้
ม ค่ะ
ค่ะเรามีมาปรับสูตรแป้งอะไรไหมคะ
ยค่ะ คือแป้งเนี่ยก็ไม่เหมือนของเขาเพราะว่าเรามาหาเองมันก็จะ
ค่ะ
หาเอง
แตกต่างกัน
โอ
คิดเองไง
ใช่ค่ะ
คือ้ได้แต่ภาพกับรสชาติมา
ใช่
ค่ะ
แล้วเราก็มาคิดเองใหม่หมดเลย
ใช่ใช่
คิดอยู่นานไหมคุณอ้อ
ก็กว่าจะเปิดร้านก็ประมาณสัก6เดือนค่ะ
อ๋
อ๋อ
<chuckles> ก็ทำร้านไปด้วย
อ ค่ะ
ค่ะ
คิดท็อปปิ้งไปด้วยอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
วันนั้นทานแพนเค้กไป <chuckles> เป็นร้อยชิ้น
<chuckles> ก็ลูกๆที่บ้านก็ <chuckles> อ้วนเลยค่ะ
<laughs> อ้วนเลยนะ
ค่ะ แต่ว่าพี่อ้อเป็นคนชอบทานชอบทำอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละหน้านี่คือก็เป็นคนคิดเอง
อาจจะชอบแบบ mix
ปรับ
อ
and match อะไรอย่างงี้มากกืว่าค่ะ
เองเลยอื ม
ม
ใช่
หือ
โอ้โฮสุดยอดเลย
กระซิบได้ไหมอยากรู้อะ
ว่า
เผื่อไปทำเองมีแบบเทคนิคยังไง <laughs>
โอ้ มาทานที่นี่เถอะค่ะ
มันต้องกระทะต้องร้อนอุณหภูมิต้อง
อ๋
ค่ะ
ร้อน
อ
ร้อนมากๆอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาต้องพอดีถ้าเราเอาออกมาเร็วเกินไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะยุบลงเร็วมาก
ค่ะ ซึ่งกว่าจะได้เป็นแบบเป็นรูปกระทะสวยๆอย่างนี้นี่น่าจะนานไหมพี่
อืม
10 กว่านาที
อ้อ 10กว่านาที
อืม
ใช่ค่ะ
แหมแต่ที่นี่ของเขาสดนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะทั้ง
ทานแล้วเป็นไงคะ
แซลมอนทั้งผัก
อา
รู้สึกสดชื่นมาเลยอันเนี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวครีมชีสเนี่ยฉันชอบมากเลยอะ
คือพยายามเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้ลูกค้าค่ะ
เอออืม
อืม
ค่ะทีนี้ก็เลยบอกว่าของคาวนอกจากอันนี้แล้วที่บอกว่ามีเป็น10เมนู มีอะไรบ้างคะ
ที่ขายดีๆก็จะมีตัวเป็น sausage and spinach
ค่ะ
อืมอืม
เป็น ผักขมกับไส้กรอกอบมีซอสแบบรสจัดนิดนึง
ผักขมไส้กรอกอืมๆ อืม
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าที่แปลกๆก็จะเป็นกิมจิชีส
อ
อ๋อเหรอคะ
สำหรับคนที่
า
กลัวจะเลี่ยนอยากทานอะไรเผ็ดๆอันนั้นค่ะกิมจิชีสแล้วก็มีเบคอนกรอบ
ค่ะ
อะอันนี้สำหรับ
อาอันเนี้ย คาวแล้ว
อาดิฉันยังสนุกกันอยู่เลยอะคุณแฟนคุณแม่อืม
แบบคาว <chuckles> เราแบบเราอยากทานแบบหวานแล้วอะแพนเค้กแบบหวานนี่ค่ะ
อืมอร่อยมาก
ค่ะ
พี่อ้อแป้งอะค่ะ
ค่ะ
จะเป็นแบบเดียวกันเลยทั้งคาวทั้งหวาน
แป้งแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าของหวานเนี่ยเราจะทำให้หวานขึ้นโดยโรยไอซิ่ง
อ
อ๋อ
แล้วก็มีซอสมีอะไรที่มันทำให้
ืม ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
มันหวานขึ้นค่ะ
ใส่ วิปปิ้งครีม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะโห
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับ lemon curd
อ๋อ
lemon curd ก็คือครีมมะนาว
ครีมมะนาวค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่ร้านก็ทำเองสูตร
อืม
homemade ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
lemon curd มันจะเนียนๆเปรี้ยวๆนิดๆ
เนียน
อืมค่ะ
หอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะเปรี้ยวๆใช่ไหมเดี๋ยวกัน
ใช
ๆอื่
ก็คือ option ก็คือ
ม
อืม
ถ้าลูกค้าอยากใส่ไอศครีมก็
เฮ้ย
ค่ะใส่ได้ใส่ได้ด้วย
ใส่เพิ่ม แต่บางคนก็กลัวจะอ้วนไปทานแค่นี้พอค่ะ
อืม รสชาติ
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมอันเนี้ย
ตัวเลมอนน่ะแบบมัน
เออ แม้แต่เราก็รู้สึกว่าแพนเค้กกับเรื่องอะไรที่มันเป็นเหมือนของหวานมันก็ยังอยู่ในใจเราเนาะยังแบบถูกใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ค่ะ
ว่าได้ความเก๋ไงคือมีซอสมีผลไม้มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามา
อ่า อ่า ค่ะแต่ว่าถ้าจันอยากทานไอศกรีมก็เพิ่มได้ป่ะคะพี่
อืม
เพิ่มได้ค่ะเพราะว่าคือก็อันนี้เป็น
เนาะ
option คือหน้านี้หน้าหลายๆหน้าของเราเนี่ยเป็น
อืม
option ว่าจะใส่ไอศครีมเพิ่มก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ค่ะ อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ๆแป้งมันจะแบบว่า
กรอบๆนะเออ
กรอบๆนิดหนึ่งอะคุณผู้ชมแล้วยิ่งทาตอนร้อนๆนะได้เลย
ค่ะใช่
หอมมาด้วย
อร่อย
กลิ่นหอมมาเลยอืมอะของหวานนอกจากอย่างนี้แล้วมีอะไรอีก
อืม
มีคาราเมลแอปเปิลกับวานิลาซอสมันก็จะ
ค่ะ
อืม
อารมณ์คล้ายๆ apple crumble อย่างนั้นนะคะมีวานิลาซอสให้แล้วก็ถ้าใครชอบใส่ครีมวานิลาเข้าไปยิ่งอร่อยใหญ่เลยอันนี้ก็คือเราทำ homemade
อือๆๆๆๆ อืม อื ม ค่ะ
ค่ะ
ตัวคาราเมลแอปเปิลเองคือส่วนมากก็คือทำเองอยู่แล้วล่ะพวกส่วนประกอบทั้งหลายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าที่เป็นหน้าส้มชื่อ Orange Delight
อื
ของรสดีไลท์
ม
ตัวนั้นเนี่ยจะมีทั้งซอสส้มส้ม
อืม
อ๋อ
สดแล้วก็มีครีมชีสรสส้มคือเราใส่ผิวส้มน้ำส้มตี
อืมอืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แค่ฟังก็อยากทานแล้วนะเออ
ก็ส้มส้มเลยอะส้มส้มอืม
ส้มใช่แต่ว่ามันจะหอมๆไอ้ตัวครีมชีสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือที่ร้านนอกจากว่าเราไม่ได้เน้นเป็นซอสอย่างเดียวเราพยายามจะมีแบบ
อืม ค่ะ
ส่วนประกอบอื่นๆอะไรที่มันไม่ใช่แค่ซอสราดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเห็นว่าที่นี่เป็นร้านแรกที่มีแพนเค้กแบบนี้อืม
ค่ะ ใช่ก็เชื่อว่าเป็นร้านแรกในประเทศไทยที่เน้น
อืม
ดัทช์ เบบี้แพนเค้ก
อ
ทั้งร้าน
ื
ค่ะ
เปิดมาก็เกือบ2
ม
ปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้โฮ้ยอด
การตอบรับเป็นไงบ้างพี่อ้อ
ใช่
การตอบรับก็ดีนะคะก็ลูกค้าก็มีหลากหลายวัยจริงๆวัยผู้ใหญ่นึกว่าจะไม่ชอบแต่ว่าคนอายุ
ค่ะ
โอ้
มากๆก็ทานได้
ชอบกินของหวานมีคนอายุเยอะยิ่งชอบืกินของหวานชอบกินไอติ
อ ม
ค่ะ
มใช่ไหมอืมนะแล้วก็นอกจากคาวแล้วหวานแล้วนี่ๆโอ้โฮ
นะอ่า อ่า
ค่ะน้ำก็มีเยอะมากๆเลยที่
เห็น นี่
ค่ะ
ร้านแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่แปลกๆกับคนอื่นก็คืออย่างตัวมิลค์เชคของเราเพราะว่าเราอะใช้
ค่ะ
ค่ะ
ไอศกรีมเยอะผสมกับนมืตีแบบ
อ มนี่ดูสิคะคุณ
แสดงว่าแบบว่า
รสชาติเข้มข้นมากๆใช่ใช่ค่ะ
ถึงลูกถึงคนเข้มข้นแน่ๆอืม
อืม
อันนี้คือถ้าลูกค้าต่างชาตินี่คือทานหมดเกลี้ยงเลยเพราะว่ามันเข้ม
ค่ะ
เออเข้มข้น
ข้นคล้ายๆที่บ้านเขา
อืม
ค่ะ
อ๋อเป็นไงคะคุณแจงส่วนอันนี้
อืม
นี่เป็นรสค่อนข้างยอดนิยมเป็น
ค่ะ
ค่ะ
lemon drop เปรี้ยวๆ
lemon drop ซึ่งต้อง
อืม
ค่ะ
คนนิดหนึ่งนะข้าง
อ่า
ค่ะต้องคนนิดนึง
ล่าง
เหมาะกับหน้าร้อนนะ
แต่ว่ากาแฟ
มีไหมเนาะ
ชาอะไรนี้ก็มีหมด
ค่ะ
เราก็จะกาแฟเราก็จะเป็นแบบใส่ลูกเล่นแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อืม
อยากมาละ
อยากมาพี่อ้อบอกทางเลยค่ะ
ก็ถ้ามารถไฟฟ้าสะดวกดีนะคะไม่ต้องหาที่จอดรถก็คือ
ค่ะ
อืมใช่
นั่งรถไฟฟ้า
ค่ะ
มาลงสถานีอารีแล้วก็ออกทางลงที่3
ค่ะ ค่ะ
สาม
ค่ะแล้วก็เดินย้อนมาซอยอารี
มานิดนึง
ค่ะ
ร้านอยู่ชั้นล่างคอนโดโนเบิลรีฟอร์ม
ค่ะคือพอ
ค่ะ
ค่ะ
เดินออกจาก BTS น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลงมาแล้วให้เดินแบบเดินมา
ทางออก 3แล้วก็เดินถอยหลังมา
นิดนิดนึงนะแล้วมันจะมีเป็น ซอยพหลโยธิน7
ค่ะ อ่า
ใช่
แล้วก็เดินเลี้ยวเข้ามา
ใช่เข้ามา
ค่ะ
เห็นเลยค่ะเห็นง่าย
อ่า
ใช่
ร้าน
อยู่ขวามือ
แต่ถ้ามาไม่ถูกโทรมาถามอีกที
กว้างขวาง
เอาได้เ
ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะที่เบอร์
ลย
021166889 ค่ะ
ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะคุณน้อง
ค่ะ
เปิดวันธรรมดาเปิด 11 โมงปิด3 ทุ่ม last order นะคะแต่เสาร์อาทิตย์อ่ะเปิด
อืม
10 โมง
Last order แบบว่าค็อกเทลได้นะ
ค่ะ
ได้ค่ะก็คือสั่งนั่งได้ถึง3
ชิลๆนะ
ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืมมีวันหยุดไหม
ไม่หยุดค่ะ
ไม่โอ้
อ๋อ
ไม่หยุดเปิดทุกวัน
ทุกวันนะต้องขายทุกวัน
ทำงานไม่หยุดค่ะ เอาล่ะมีโอกาสมาลองอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะอร่อยใช
นะ
่
มาฟินอย่างเรากับก๊อต
ค่ะถูกต้องแล้ว
อืมอร่อยมาก
วันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อมากค่ะที่มาแนะนำอาหารอร่อยๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ ก๊อต
หมดไป <laughs> หมดไปแบบเยอะมากอ่ะ กินจริงใช่ไหมคะรายการนี้รายการอื่นกินจริงไหมคุณอ้อ
กินกินค่ะ
รายการอื่นอ้อกินจริงใช่ไหมอ่ะแสดงว่าของคุณอ้ออร่อย
อ๋อถ้าไม่อร่อยเขาจะไม่ทานใช่ไหม
<laughs>
เพราะทุกวินาทีของคุณมีค่า ทุกเที่ยวบินของเราจึงต้องตรงเวลาเสมอ แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
เที่ยวสนุกกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อิ่มอร่อยไปกับหลากหลายเมนู ครบครันทั้งสาระความรู้ ในรายการคุยกันวันเสาร์ วาไรตี้อารมณ์ดีที่นำเสนอไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบ พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งทาง TNN24
คุณจุ๊บแจงค
ค่ะ
รู้จัก ดัทช์ เบบี้ แพนเค้ก ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อร่อยเลยนะร้านเขาอะแต่ตอนนี้ก๊อตเราอยู่ที่
อร่อยไหมโอ้
Crepe Cafe
นี่ไง
มันก็ต้องเป็นร้านเครปอะสิคะคุณก๊อต
อ่ะ งงใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องงงแพนเค้กกับเครปเหมือนกันแพนเค้กเนี่ยนะก็จะเป็นกลมๆใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เครปก็จะเป็นแผ่นบางๆ
อ๋อ
รู้ไหมว่าต้นกำเนิดจากที่ไหน
เขาว่าเครปที่อร่อยต้องเป็นเครปฝรั่งเศสเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ต้องฝรั่งเศสแน่ๆเลยถูกปะ
โอ้โหถูกอะแพนเค้กที่เราเห็นเป็นกลมๆแล้วก็ราดไซรัปอะนะที่อเมริกาเนี่ยเขานิยมทานเป็นอาหารเช้า
อ่า อ๋อ
แต่ว่าที่ยุโรปเนี่ยก็จะเป็นแผ่นบางๆใช่ไหมคะจะมีไส้เปลี่ยนรูปแบบแตกต่างกันออกไปส่วนแพนเค้กฝรั่งเศสน่ะก็คือเครปนี่เองไม่ต้องงง
อ๋อ อ๋อ
อืม
เราอยากรู้วิธีการทำแล้วว่าเครปกับแพนเค้กเนี่ยต่างกันยังไงแล้วแป้งเราใช้ชนิดเดียวกันได้ไหม
อืม ค่ะ อ่า อ่าอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยว่ไปถามเจ้าของร้าน
ใช
Crepe Cafe กันค่ะ
ค่ะ อยากรู้จังเลยว่า
ค่ะ
เครปกับแพนเค้กอะใช้แป้งชนิดเดียวกันได้ไหม
อืม
แป้งเป็นแป้งนำเข้าจากฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะแต่ว่า
ได้ปะ แต่ว่า
อืม
อัตราส่วนการทำการตีส่วนผสมต่างๆเนี่ยค่ะจะ
อ๋อ
ค่ะ
จ้ะ
ต่างกันโดยสิ้นเชิง
เพราะ
อ๋
เลย
ว่า
อ
ตัวแพนเค้กมันจะหนากว่าหรือเปล่าคะอ่า
ใช่ค่ะแพนเค้กจะหนานุ่มค่ะข้างนอกจะกรอบข้างในจะนุ่มส่วนเป็นแป้งเครปเนี่ยมันจะนุ่มเนียนแล้วก็
ค่ะ อืม
smooth ไปทั้งแผ่น
อ๋
อ
เลย
อที่มันทำบางๆไงนึกออกไหม
๋อ ใช่ไหมเออ แล้ววิธีการทำอะ
คนละแบบอืม
เหมือนกันไหม
วิธีการทำก็คนละแบบค่ะเครปจะหมุน
ค่ะ
อ่า
อ่า
ใช้วิธีการหมุน
ค่ะ
ค่ะแล้วขึ้นส่วนแพนเค้กก็คือจะหยอดแป้งลงไปแล้วมันก็จะค่อยๆฟูขึ้นมา
อ๋
อื
ค่ะ
มซึ่งโอเคเรารู้ตัวเรื่องของแป้งละวิธีการทำละแต่ว่าความต่างของมันคือไม่ต่างถูกไหมคะในแง่ของการที่ดีไซน์มาเป็นเมนูต่าง
อ อ่ะ
ถูกต้อง
ๆอ๋อ
อ
ค่ะ
เช่น
ืม
เครปนี่มีกี่ไส้มีอะไรบ้าง
อย่างเครปที่นี่จะเป็นหน้าค่ะจะใส่กับพวกผลไม้ไอศครีมวิปครีมแล้วก็ซอส
ของที่ร้านอืม ค่ะ อ๋
มากกว่าค่ะจะ
อ
ค่ะ
แตกต่างจากเครปญี่ปุ่นที่เขาม้วนๆกัน
ค่ะใส่เป็นหน้าซึ่งคิดสูตร
อืม
ใช่คิดสูตรเองค่ะ
เอง
ค่ะ
อืมแสดงว่าหลงรักในการทานพวกนี้
ใช่เป็นคนชอบทานเครปมากแล้วก็ในประเทศไทยอะค่ะยังหาทานค่อนข้างยาก
อ๋อ
อ
อืม
ใช่ค่ะก็เลืยคิดที่จะเปิดร้านขึ้นมา
ม
อืมเครปของเราก็คือเป็นสไตล์ฝรั่งเศส
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรฝรั่งเศสต้นตำรับค่ะแล้วก็เป็นแป้งเครปนำเข้าโดยตรงเลย
อ๋อ
เอาละค่ะวันนี้พิเศษน้องปุ้ยจะมาสาธิตการทำเมนูอะไรเอ่ย
อ่า
ซูเซ็ตเครปค่ะ
ซูเซ็ตเค
ใช่
เครป
รปงั้นเรา
มันคือยังไงคะมันคืออะไรคะ
อ่า
มันเป็นเครปซอสส้มค่ะตัว
อ
ค่ะ
นี้จะเป็นสูตรืต้นตำรับจากฝรั่งเศสแท้ๆเลยไม่ต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศสเลยมาทานที่นี่ได้
ม อืม อืม อืม
ทานที่เมืองไทยได้
อืม
ใช่
นะคะเอาละค่ะเริ่มทำเลยดีกว่า
ค่ะ ได้
อ่ะเริ่มจาก
ไหม ค่ะ
ก็จะเป็นแป้งเครปวานิลานะคะตัว
ค่ะ
ค่ะ
นี้ ของเราจะหมุนสดชิ้นต่อชิ้นจานต่อจาน
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อ่า อ่า
นี
ค่ะ
่
นี่โอ้โห
หมุนนี่ก็ ดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องฝึกค่ะถูกต้อง
อ
ฝึกไปกี่แผ่นคะ
ืม
โอ้ยหลายกะละมังเลยค่ะ
<laughs> หลายกระมังเลยนะ
เคล็ดลับทำยังไง
อืม
ให้แบบออกมาแผ่นสวยขนาดนี้
เนียนขนาดนี้
มันต้องฝึกหมุนหน่อยค่ะแล้วก็
อ๋
อืม
ตัวแป้งก็คือเป็นสูตรเฉพาะที่นี่อยู่แล้วที่ทำให้มันเนียนนุ่มแล้วก็แบบไม่มีฟองอากาศเลยเนื้อมันจะเนียน
อ โอ้โห อ๋อ
ดูเขาทำ ไวมากอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ก็จะได้เป็นแป้งเครปมา
อ่าค่ะ
ค่ะอ่า เสร็จแล้ว
ค่ะเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะลงเป็นเนื้อส้มนะคะซึ่ง
เนื้อส้ม
ค่ะ
ของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อส้มส้มสดออร์แกนิก
อ่ะ อืม
ค่ะ
ที่ทำจากไร่ของตัวเอง
โอ
ค่ะ
ใช่ค่ะปลูก้แบบเกษตรอินทรีย์ด้วย
โอ้โหเห็นไหมไม่อั้นเลยใช่ไหม
อืม
ไม่อั้นค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทานคู่กับไอศครีมวานิลา
คะ ค่ะ อื
ค่ะ
ม
อืม
นี
นี่ก็
่ อ่า
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
โหน่าทานมาก อันนี้โรยด้วย
ไอซิ่งค่ะใช้เพิ่มความหวานให้กับแป้งนิดนึงค่ะเพราะว่าแป้งของเรานี่จะค่อนข้างจืดแล้วก็นุ่ม
ไอซิ่งอืม อืม
จะไม่ได้มีสารสังเคราะห์อะไร
ค่ะ
อื
พวกนี้เลย
ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็จะพิเศษที่ตรงนี้ค่ะจะเป็นซูเซตซอสค่ะหรือเรียกว่าซอสส้มอะค่ะตัวนี้จะไม่ผสมน้ำตาลเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
จะผสมแกรนมันเนียค่ะที่ทำให้มันมีกลิ่นหอมหอมละมุนหอม
อ๋อ
smooth แล้วก็ดูหรูหราขึ้น
ค่ะ
นี่
อ
นี้ใช่
ื
<laughs> โอ้โห
ค่ะ
ม
เอ
<laughs>
อ
อันนั้นต้องราดลงไปนะคะตัวซอสจะร้อนนะคะมันก็จะละลายไป
ค่ะ เออ ว้าว
อืมร้อนจริง
เพราะทุกวินาทีของคุณมีค่า ทุกเที่ยวบินของเราจึงต้องตรงเวลาเสมอ แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนทั้งทีก็ต้องมีใช้โปรแกรมกันบ้าง ทั้งลบสิว ปิดหน้ามัน อัพหน้าใสก็ทำได้ทั้งนั้น ตอนเนี้ยไม่จำเป็นแล้ว เพราะทำความสะอาดผิวด้วย Vivid Acne Clear Cleansing Foam โฟมล้างหน้าสำหรับผู้มีปัญหาสิวและผิวมัน ที่มี Tea Tree Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยขจัดสิ่งตกค้างและอุดมไปด้วยวิตามิน B จึงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสไร้สิวและความมัน
น่าทานมากเลยค่ะ กับ 2 เมนูที่เมื่อกี้น้องปุ้ยสาธิตให้เราดูกัน
อืมทานเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนู
Suzette เครปค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอีกเมนูค่ะ
Salt Caramel Parfait ค่ะ
อา
โอ้โหนี่
น่าทานก็ทานเลยค่ะเดี๋ยวมันจะละลายเสียก่อน
ค่ะ พิเศษยังไงทำไมต้องมาทานเครปที่ร้านนี้เอาที่เมนูนี้ก่อน
อืม
ไม่ต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศสเลย
นี
ค่ะแน่
ค่ะนี่เหมือน่มีเชฟมาทำให้เลยนี่จะเป็นเครปซอสส้มที่จะเป็นเครปต้นตำรับฝรั่งเศสเนื้อเนียนนุ่มค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื้อส้มสดออร์แกนิกค่ะปลูกโดยใช้เกษตรอินทรีย์เป็นไร่ของตัวเองค่ะไอศครีมวานิลาแล้วก็ซอสซูเซ็ต
โอ้โห ค่ะ ไร่เดี๋ยว ไร่ส้มจาก
ร้านของตัวเองอืม
ใช่
ฝาง
ฝางค่ะฝางเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห นี่
ที่นู่นเราปลูก
ใช่ค่ะทำสวนส้มด้วยค่ะก็เป็นแบบออร์แกนิกก็คือไม่ได้ฉีดยาไม่ได้พ่นยาแต่ว่าจะใช้น้ำหมักจากกากกาแฟ
อ๋อ อื อๆๆๆ อ
อื
ที่เราชงกันเนี่ย
ม
ืมอื
แหละค่ะใช่คิดทำน้ำหมัก
ม
อืม
โอ้โฮเห็นไหมปลูกส้มเอามาทำเครปได้เลย
อ่า ค่ะ
อืมอร่อยอะ
แล้วนี่
มันจะสดชื่นนะ
มันจะสดชื่น
เออ
ค่ะ
ค่ะมันจะหอมละมุนแล้วก็มีรสชาติที่แบบหรูหรา
ๆ เออ เออ
ค่ะและอันนี้
ขึ้น Salt Caramel Parfait ค่ะด้านในจะปาดนูเทลล่าเน้นๆเลยค่ะ
ค่ะ โอ
อื้อฮือ
ไม่ได้มีการเจือจางเลยค่ะสตรอเบอรี่เกาหลีแล้วก็ French brownie
โอ้โฮนี่
โอ้โห
Around the world นะ
อ่าใช่ worldwide มาก
<laughs>
เริ่มแรกเนี่ย เราเป็นคนชอบทานเครปก่อน
ชอบทานมากใช่แล้วก็มันหาทานในเมืองไทยไม่ค่อยได้
ค่ะ
อืม
แต่ที่ทานก็คือมันจะ ไม่ค่อย smooth ไม่ค่อย soft
ค่ะ
อืม
สังเกตมันจะเหมือนกับแบบมันจะมีเออใช่ค่ะฟองอากาศมันจะเยอะอย่างเงี้ยมันทานแล้วมันเซ็งก็เลยคิดสูตรว่ามันเกิดจากอะไร
ด้านๆหน่อยอืมๆใช่ๆค่ะ
ค่ะ
ขึ้นจนกระทั่งเครปมันเนียนนุ่มจนแบบว่า
อืม
นี่
ไม่มี
ค่ะ
มันเนื้อแป้งนุ่ม
ฟองอากาศเลย
อ่า
smooth มาก
นะ
ใช
ไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่ได้เรียนไม่ได้
่
อืม
ค้นคว้าเอง
คนคว้าเองอยู่หน้าเตาตีหมุนเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อา เหรอแล้วที่บ้านว่าไงบ้างคะเห็นความตั้งใจของเราขนาดนี้
ใช่ ที่บ้านก็สนับสนุนค่ะโอเค
อ่า
ตอนแรกก็มีคัดค้านบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขากลัวไปไม่รอดเพราะว่าเราไม่เรียนด้วยไง
อื
ใช่แต่พอ
ม
อืม
ทำขึ้นมาก็2 ปีแล้วประสบความสำเร็จจนกระทั่งขายแฟรนไชส์ได้อะค่ะก็เลยตอนนี้ก็ที่บ้านก็โอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืม อืม
อืม
อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือดิฉันกินไม่หยุดนี่คำที่สี่แล้วนะคะ เพราะว่า คือไม่ห่วงเครื่อง
ไม่ห่วงเลยค่ะใส่เต็ม
อืม
ใส่เยอะมาก
เต็ม
นะ
ทุกอย่าง
ถูกต้อง
จัดเต็มจัดหนักให้ลูกค้าหมดเลยเนี่ย
นะ แล้ว
ใช่ค่ะ
ทำสดๆจานต่อจานด้วย
ทำสดๆใช่
นะ
อร่อยมาก
จะไม่มีแช่แป้งเอาไว้แล้วก็จะตีแป้งสดๆทุกวัน
อืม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 อ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีให้เลือกทานเนี่ย
ืม
กี่เมนูบ้างเอาเครปอ่ะ
มีเอาเครปอืม
อ่ะ
อ๋อเครปเยอะค่ะมี 30กว่าเมนูค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ อ
โอ้โ
ก็จะมีแพนเค้กแล้ว
ืม
ห
ก็
อืม
วาฟเฟิลด้วยมีบราวนี่ด้วย
ค่ะ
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 โหตัวไหนขายดีสุด
ขายดีที่สุดก็ตอนนี้จะเป็นเครปซอสส้มค่ะซูเฟตเครปตัวนี้ค่ะ
อ้าวเหรอกลับไปกินนะก่ลับไปกินต่อ
แน
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้
เออ อันนี้อร่อย
อ่า
ตัวนี้มา
อ่ะ
นี่
ก่อนตัวนี้เป็นเมนูใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ที่แบบว่าลูกค้าถามหาทานเยอะมากอะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สูตรที่โดนใจก็ยังไม่ปล่อยขาย
อ๋อ อื
จนกระทั่งได้แล้วก็เลยปล่อยขายออกมาก็ผลตอบรับก็ดี
ม ค่ะ อืมสุดยอดเลย
อืม อร่อยมากอ่ะอืม
อร่อยไหมเออเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อย
เนี่ย ทานเพลิน
<laughs> ค่ะตอนนี้กี่สาขาแล้วน้องปุ้ย
นะ
ตอนนี้มี เปิดอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะแล้วก็กำลังจะเปิดอยู่ที่
ค่ะ อืม
ค่ะ
รังสิตค่ะจะอยู่
อืม
คือ
ตรงข้ามดรีมเวิลด์เลย
เป็นแฟรน
กำลังจะ
อืม
ไชส์หรือว่าเป็นอะไร
เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่เชียงใหม่นี่คือเป็นของเรา
อืม
สมัยเป็นของปุ้ย
เองอ๋อ
อื
ค่ะ
มตรงไหนของเชียงใหม่เผื่อคุณผู้ชมไป
จะอยู่ที่ตรงอำเภอฝางค่ะ ตอนนั้นจะมีเป็นไร่ส้มแล้วก็ไร่กาแฟด้วย
อืม
นี่เราต้องไปเยี่ยมเขานะ
อ่ะ ได้ที่เรานั่งอยู่นี่คือสาขา
อืม
ชั้น4ค่ะ Union Mall ลาดพร้าวค่ะ
อืม
จะเป็นสาขาแรกแล้วก็สาขาหลักเลย
ค่ะ สาขาหลักเลย
ค่ะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะก็
ไม่อยู่ทุกวันไหมคะ
ไม่อยู่ทุกวันค่ะไม่อยู่
อืมเพราะว่าบางทีก็ต้องบินไปดูที่นู่นที่เชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไปบินมาแล้วก็เป็นไป visit ที่ visit แฟรนไชส์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
นี่
อืม
นอกจากขนมอร่อยนะเครื่องดื่มค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ของจุ๊บแจงเป็นอะไรคะ
แน่
การทานเครปแบบต้นตำรับ
อืม
ดั้งเดิมเลยเนี่ยค่ะต้องทานคู่กับเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ชาวฝรั่งเศสจะทานคู่กับกีวีโซดาแล้วก็สตรอเบอรี่โซดา
ค่ะ
อ๋
อ่า
ค่ะ
อแต่
จะเป็นสองตัวที่เขาเชื่อว่ามันทำให้ขับรสชาติแล้วก็สดชื่นแบบเหมือน refresh
อืม
อื
ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
มนะเดี๋ยว
ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะศึกษา
อืม
ใช
มี story มีความรู้
่ ใช่ใช่ฝรั่งเศสเขาเชื่อว่าไอตัวเครปเนี้ยค่ะมันเป็นเครปแห่งความเชื่อนะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะมันเขาจะเปรียบเทียบไอวงกลมวงกลมเนี้ยเหมือนพระอาทิตย์
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการเสี่ยงทายในวันเทศกาลสำคัญต่างๆถ้าเชื่อว่าไม่ทานเครป
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้ต้นหญ้าล้มตายหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดเชื่อว่ามันจะวันเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีการทานเครปก็จะทำให้ร่ำรวยอิ่มหนำไปตลอดปีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอาอีกสามจานไหมคะร่ำรวย
จะได้หนำ3 ปีแล้ว
นอกจากนั้นน้องปุ้ยยังมีทำเป็นเซตอาหารเช้าด้วย
ใช่ค่ะจะทำทั้ง
ค่ะ
snack box แล้วก็ breakfast box ค่ะ
อ๋
อ่า
ใช่ซึ่งเราเลือกระดับความอิ่มได้
อ
ยังไง
อยากจะได้แบบว่าอิ่ม2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยใช่
อ่ะ แต่ว่ากินจุอ่ะกินจุอ่ะ ค่ะ
request มาได้เลยค่ะมันก็จะมีให้เลือกแต่แป้งเครปแป้งวอฟเฟิลแป้งแพนเค้ก
อ่า อ
อืม
เนี่ยค่ะใส่ไข่ดาว
ืม
อ๋อ
ไข่นกกระทาแฮมไส้กรอกเบคอนสลัดผัก
ค่ะโอ้โห
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs>
ไฮโซ
เออสุดยอดอืม
อ่า ได้ตามงบเลย
ใช่ค่ะอันนี้
ค่ะ
อืม
แจ้งได้เลยเป็น DIY เลยค่ะ
อ๋อโหไม่น่าเชื่อเนาะของพวกนี้เราจะทำเป็นเหมือน
อ๋อ
boxes หรือ catering อะไรต่างๆ snack box ได้
ได้
ค่ะ
เออแปลกเราก็เคย
ค่ะ
เนาะ
เห็นแต่เบเกอรี่ทั่วไปเออน่าสนใจทีเดียวอะใครสนใจเราติดตามช่องทางการสื่อสารกับลูกค้าเรายังมีช่องทางไหนไหมคะ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็จะมี Facebook ค่ะเป็น Crepe Cafe F4 Union Mall ค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ Instagram ก็
อืม
Crepe Cafe F4 Union Mall เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องปุ้ยมากเลยที่มาแนะนำเครปอร่อยๆค่ะ
เออ ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ชมคะหมายว่าใครหลงใหลเครปการทานแพนเค้กนะ
ะ ค่ะ ค่ะ
แวะมาที่นี่ได้ค่ะที่ร้าน Crepe Cafe นะคะอืม
ค่ะ และเสาร์หน้าค่ะเราจะพาไปชิมแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนนะคะต้องติดตามชมค่ะสำหรับเสาร์นี้นะคะเวลาหมดแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ปาทำไหมขอน้องปุ้ยทำ
อุ้ยต้อง
รู้สูตรแล้วนี่
ขอฝึกปรือฝีมืออีกนิดนึงนะเดี๋ยว
ฝึกเปิด มาอุดหนุนน้องปุ้ยง่ายกว่าไหม
เออ
<laughs> เนาะง่ายกว่าหมดแล้วค่ะเรียบร้อย
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ